มีช่วงหนึ่งที่อาตมานั่งอยู่ผู้เดียว โอ้ ก็เลยเกิดจิต อ่า คิดขึ้นมาว่า เออ ปีใหม่แล้ว เออ บ่ได้ใหม่แต่เฮา อายุสังขารเฮาก็แฮ่งล่วงแฮ่งเลยไป เฮาเลยคิดว่า โอ้ นับมื้อเฮา อืม แต่ละปีแต่ละอายุช่วงเฮาก็ผ่านเหตุการณ์หยังต่างๆมาหลาย บ่ว่าสิผ่านความทุกข์ อ่า บ่ว่าสิผ่านความสุข ปัญหาต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ โอ้ ได้ม่วนได้เล่น ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่พ้อหยังมาแหน่ โอ้ คิดไป เกิดความคิดในจิตในใจบัดนี้ อายุเฮาหลายขึ้น เฮาแฮ่งสิคิด สิโยสิเฒ่าไปหน้า สังขารก็แฮ่งสิเฒ่าไปหน้า ให้เฮาพิจารณาเจ้าของว่า โอ้ บัดนี้นะ เราทำอะไรอยู่ มีสติระลึกรู้ว่าเราทำอะไรอยู่น้อ อืม เฮาเฮ็ดดีแล้วไป นะ เฮาสร้างคุณงามความดีแล้วไป เฮาสร้างกุศลแล้วไป ศีลทานภาวนา เฮาเคยสร้างเคยปฏิบัติเคยสมพอสิโยสิยิงไปชาติหน้าเราไป เพราะว่าอายุเฮาเพิ่มขึ้นซุมื้อนี้นะ เฮาก็มอความตายขึ้นซุมื้อ พระพุทธเจ้าเพิ่นให้เจริญถึง อ่า มรณานุสติเนาะ คือระลึกถึงความตาย โอ้ เราจะตายได้ทุกเมื่อเนาะ เออ เราจะเบิดมื้อใดก็บ่ฮู้นะ เพราะว่ารอบตัวอาตมา อาตมาก็อยู่กับวัดก็เห็นคนตายมาก็หลายนะครับ เห็น อ่า ญาติพี่น้องหรือบุคคลสนิทรอบข้างตายก็หลาย ก็เลยเกิดคิดคุ้นคิดขึ้นมาอีกคิดหนึ่ง โอ้ มื้อใดมื้อหนึ่ง อ่า มันต้องเป็นของเฮาแท้ ก็ขอให้ทุกท่าน ดำเนินในสติปัญญา ให้มีศีลมีทานทำภาวนาให้เพียบพร้อม รวยก็รวยทั้งทรัพย์ภายนอกแล้วก็ทรัพย์ภายใน คือว่าอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐ เป็นทรัพย์ที่ดี พ้อสิ่งที่มงคล พ้อในสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเจริญโยโยยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญพร